สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีทำฮันนี่โทสต์ทานเองที่บ้านนะครับ วัตถุดิบที่เราจะมีแนะนำก็คือตัวนี้เลยครับฮันนี่โทสต์นะฮะ <laughs> ง่ายๆเลยครับก็ต้องบอกว่า มีขายที่แมคโครครับอันนี้ซื้อมาจากแมคโครนะฮะตกแผ่นหนึ่งก็ตกประมาณแผ่นละ20 บาทนะครับแล้วก็มีกล้วยหอมนะฮะน้ำผึ้งแล้วก็ แยมสตรอเบอรี่นะครับแล้วก็ประมาณนี้ฮะนะมาดูวิธีทำกันเลยนะครับ อันดับแรกคือด้วยความที่ว่าแบบของมันเป็นสำเร็จรูปอยู่แล้วเนาะก็จะใช้ฮันนี่โทสต์เลยก็ ตัวของสำเร็จรูปมาก็จะเป็นแบบขนมปังแบบหนาๆเลยฮันนี่โทสต์นะฮะก็จะแบบมีทาเนยมาอยู่แล้วเงี้ยครับ
หั่นมาอยู่แล้ว
งั้นก็ใส่เตาได้เลยนะ หั่นเป็นรอยนิดนึง ครับ เราก็ใส่เตาอบนะครับวันนี้เราใช้เตาอบของ newwave นะเตาอบฮาโลเจนนะครับแบบไอน้ำนะฮะเติมน้ำใส่ตรงด้านบนก่อนนะครับประมาณ5 ซีซีนะฮะ นะครับ ตัวน้ำก็จะผ่านเข้าออกมาด้านล่างนี้นะฮะจะทำให้ขนมปังกรอบนอกนุ่มในนะฮะ ครับทีนี้ก็นำขนมปังเข้าเตาอบกันเลย
เล่นเกมนี้ในคอมตังเล่น
ทีนี้ก็ตั้งเวลากันนะครับ
อยากเล่นในคอมอะเกมเนี่ย
ครับ
นี่มันจะมี
เลือกเป็น ตัวนี้ก็ได้ครับ
ตัวสอง
ครับผมครัวซองก็ได้ตั้งอุณหภูมิไปที่สัก7 นาทีแล้วกันครับเดี๋ยวมารอดูกันนะครับ เสร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวมาดูนะครับ ทีนี้เราก็จะเอาขนมปังนะฮะ กลิ่นหอมลอยออกมาเลยนะครับ นี่ เราก็จะมาทำฮันนี่โทสต์ นี่ครับ แล้วก็มีกล้วยนะครับอยู่ด้านนี้ ขนาด7 นาทีนี้ถือว่าแบบเยอะไปนะครับน่าจะปรับเวลาลงมาสัก5 นาทีนะครับ ทีนี้ไอศครีมนะครับไอศครีมก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ นี่ครับก็ตักไอศครีมนะฮะ เนี่ยใส่ แล้วก็แต่งหน้าหน่อย โรยด้วยนี่ครับ วิธีตกแต่งหน้าตาก็แล้วแต่คนชอบเลยนะครับบางร้านก็อาจจะแบบทำน้ำผึ้งใส่ถ้วยอะไรอย่างนี้ครับอันนี้อาจจะราดไปเลยเลยก็ได้ครับ นี่ฮะ นี่เป็นไงครับเสร็จแล้วครับเมนูง่ายๆครับทำทานเองที่บ้านได้ครับก็คือเอาขนมปังอบ เข้าตัวเตาอบฮาโลเจนได้เลยครับนี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับฮันนี่โทสต์นะฮะ นี่ครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับฝากกด ติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ